ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่เกมเมอร์ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมสวัสดีครับ ก็กลับมากับผม ohbigz นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมาอวดนะฮะว่าเมื่อคืนผมเจอคนดังมาครับผม ก็ต้องเล่าก่อนนะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นวัน re-ranking ครับผม ผมก็ในฐานะคนทำ channel คนทำ YouTube ก็เลยมานั่งเก็บ ranking เก็บอะไรกะจบแบบสวยๆหน่อยไงฮะสักดาวทองร้อยต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล่นไปเล่นมาไม่รู้บุพเพสันนิวาสอะไรโชคชะตาก็นำเขาทั้งสองมาเจอกันครับผมพ่อทิวลิปสองพันสิบเจ็ดฮะพ่อยอดขมองอิ่มแม่งใช้โปรแกรมช่วยเล่นฮะแม่งโคตรเซ็งเลยแล้วยิ่งช่วงนี้ผมงานยุ่งๆนะไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วเล่นทีก็เล่นโคตรกากเลยแล้วแพ้รัวๆนะฮะหัวนี่แบบร้อนไปหมดแล้วยิ่งมาเจอโปรแกรมช่วยเล่นนะฮะ ranking ดาวทองเนี่ยชนะทีก็บวกห้าบวกเจ็ดอย่างเงี้ยแพ้ทีลบเท่าไหร่ลบยี่สิบลบยี่สิบห้าอย่างเงี้ยอ๋อสะเทือนใจก็เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม แหมไอทิวลิปมึง แม่งเอ้ย แต้มก็น้อยมึงยังจะสุ่มมาร้อยดาวทองร้อยหกสิบเจ็ดมาเจออีกนะ สู้ๆ มา มีสมาธินะฮะ เลี้ยงไปโยกหนึ่งทีส่ง พิง ส่ง เจเบล เอาเฮ้ย เฮ้ยเจ๊ เอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยอีกสองใจเย็น โอ้โหฟิวโจนกู โอ้โห ชัดเลยนะฮะ วันนี้ได้เจอตัวเป็นๆเลยนะฮะในที่สุดก็ได้โดนกับตัวนะฮะกำลังอัดคลิปด้วยแม่ เอ็ดเค หัวเราะไปฮะหัวเราะให้มันรู้ว่าเราหัวไม่ร้อนนะฮะ เจอสักที ตัวเหี้ย หัวเราะไปอีกหนึ่งดอกนะฮะให้รู้ว่าตอนนี้เราไม่ได้หัวร้อนตามเกมที่มันอยากให้เราหัวร้อนนะฮะแต่จริงๆนี่เรียกได้ว่าหัวเดือดไปหมดแล้วนะฮะหงุดหงิดสัตว์เล่นแรงแล้วมาเจอไอ้พวกพวกเหี้ยพวกนี้ มันใช่บอกว่าวะฮะคนอื่นเขาเล่นกันมาตั้งใจเล่นแรงกิ้งนะครับผม โอ้ย เซ็งแม่ง มึนเลยนะฮะเจออย่างนี้เข้าไป แล้วทำไงทีเนี้ยอ๋อเกมแม่งก็ลบกูเยอะอีก เอาเถอะอย่ายิงกูเยอะแล้วกันสักลูกนึงอ่ะ <sighs> นี่นะผมกดเปลี่ยนตัวนะมันมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่ามันกดเปลี่ยนตัวได้นะฮะแต่มันวิ่งเข้ามาเอาบอลไม่ได้ดูโกสิดู เด เค อาร์ ผมดิเหมือนไม่มีวิญญาณอยู่กับร่างนะฮะ <sighs> เออ อ่ะ ยิงซะทีแม่ มา อืม มันกดเปลี่ยนตัวได้นะฮะ แต่ตัวไม่เข้าบอลดูดิ เออ อ่ะ อ่ะ โอ้โห เด เค อาร์ กู จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะฮะ เดี๋ยวลองไม่ส่งดูบ้างนะฮะ เผื่อมันจะหัวร้อนนะฮะ กูนี่นะหัวร้อน มา เอาเลยพ่อหนุ่มเต็มที่ ถ้าคิดว่าดีก็ทำต่อไป อ่ะ จัดไป ยิง เออ ยังจะเซฟได้ โอ้ย จะลุ้นทำไมวะ ยังไงก็แพ้อยู่แหละ แต่มึงชักจะยิงเยอะแล้วนะเนี่ยฮะ รู้ไหม ยิงแต้มต่างเนี่ยกูลบเยอะนะเนี่ยฮะ เฮ้ย ยุบหนอพองหนอ เออ เฮ้ย นิ่งทั้งซัวเรสทั้งมิโดกูเลย อ่ะ จะทำอะไรกูก็ทำเลย ยอมแพ้ พีซ เอาเลยเพื่อน อ่ะก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะฮะ จบเกมแล้วทีเถอะ เสียเวลาอ่ะ อ่ะ ดู ดู ดูกาเลตเบลนะฮะ ทำอะไรล่ะนะ กาเลตเบลกูเสียสติไปเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ใช้แผนใหม่อยู่นะ ก็กำลังนึกว่าจะแบบมาเก็บแต้ม ranking ทดลองแผนใหม่ พอมาเจอไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ก็บางทีแม่งก็เสียอารมณ์นะฮะ ผมก็งงว่าทำไม จี เอ็ม มันจัดการในพวกโปรพวกนี้ไม่ได้จริงๆมันก็มีมานานแล้วนะฮะ แล้วมันทำให้สมดุลของ ranking สิ่งต่างๆในเกมทำให้คนเล่นใหม่ๆทั้งคนเล่นเก่าๆเนี่ยมันเลิกเล่นกันไปหมดนะฮะ จริงๆเขาน่าจะจริงจังกันมากกว่านี้นะฮะ ผมก็เห็นเขาบ่นกันมาตั้งนานแล้วแต่ก็เอาเหอะได้เจอกับตัวทีจริงๆผมเจอเป็นเป็นครั้งที่สามนะฮะ แต่ครั้งนี้พอดีแบบอัดคลิปพอดีครับผม คนดังนั่งเคลียร์นะฮะ เจอเต็มๆเลย นิ่งเลย สี่ศูนย์ แต้มต่าง น่าจะลบประมาณสักยี่สิบห้ามั้งฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย เอา จาน หมดแล้ว เออ นั่นแหละ จบซะดี <sighs> หมดลมเลย ก็ฝาก จี เอ็ม ด้วยนะฮะ จัดการพวกมันไปสักที ไม่งั้นคนที่เขาอยากเล่นจริงๆ คนที่เขาตั้งใจจะเก็บแรงหรือว่าเล่นแรงเก็บแต้มจริงๆเนี่ยเขาเสียอารมณ์นะฮะ แล้วบางทีเขาก็เลิกเล่นไปเลยก็มีนะฮะ ก็เกมดีๆผมก็อยากให้มันอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็มันอยู่อยู่แล้วแหละ จี เอ็ม จี เอ็ม ป่านนี้แม่งรวยหมดแล้ว เติมของโปรโมชั่นโปรโมชั่นนะฮะ เปิดกันยับหมด เอาเถอะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ถ้าใครชอบก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ของผมด้วยแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ลากันไปก่อนครับผม